เดี๋ยวซื้อแถวนี้
ฮัลโหลฮัลโหลโจโจ้ฮัลโหลได้ยินไหม
ฮะ
ฮัลโหล
เออได้ยินว่าไงว่าอะไร
มีคนบอกว่าแบบอยากให้เราไปแกล้งเน็ตหลุดอะไรอย่างเงี้ยว่างหรือเปล่า
เฮ้ย FC อ๋อไม่ถ้า FC ขอมาก็ว่างๆเสมอแหละ
ใช่คือแบบไปอ่านคอมเมนต์มาแบบเห็น FC บอกว่าอยากให้เราอ่ะไปตบแหลงแกนแหลงแดงไปแบบแกล้งเน็ตหลุดใน 4v4 อะไรเงี้ยหน่อย
เชดลู ปกติเราก็ตึงอยู่แล้วนะต่อให้เขาก่อน3-0เลยเออ
โอเค ได้เลยถ้าคนดูยอมกดไลค์กดแชร์เราจะต่อให้เขาแบบ
ชิว
3-0 เราแบบดัน 4-4 ธรรมดาไม่เป็นนะครับเจอกัน วางสายก่อนแป๊บนึง
ๆเออในดีนะ
ตืดตืดโอเคเลยเท่านี้แหละ
เออ
ตืดตืดตืด เรียบร้อยครับวางสายแล้วเรียบร้อย จริงๆพี่โจโจ้ต้องเรียกผมว่านายน้อยนะเนี่ยจริงๆอะ
เอาว่าไงท่านนายน้อยอ๋อ
แน่นอน สมัยแบบไอ้แป๋มอยู่ประมาณป.1 ป.2 อ่ะใช้โจโจ้ไปซื้อน้ำให้ทุกมื้อนะ ซื้อน้ำซื้อขนมที่โรงเรียนให้ทุกมื้อนะ
เชดลู เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรเมื่อกี้ไม่ใช่โจโจ้พูด
เฮ้ยไปไหนไปไหนไปไหนครับไปไหนครับ
อ้าวลืมตัวพอดีแบบอยากเจอเจอเจอ
นิ่งๆเรานิ่งเรา
เจอแรงแกนอะไรพวกนี้น่ะพวกนี้อยากใส่เลยน่ะ
ไปไหนผมอยู่ตรงนี้ผมอยู่ตรงนี้เฮ้ยคนขวาสุดอย่ามาดิเฮ้ยอย่ามาติดกันไหมเรา
เออ
อย่ามาติดกันดิเพื่อน เฮ้ย
<laughs> ยังดิ้นเดียวๆอยู่
วิดพื้น เกมแรกก็ประมาณนี้แหละครับผม
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เชดล
เยู
เฮ้ยโป
้ อุ้ย โอ้
พี่โป
โอ้
เอาจริง
โอ้ เฮ้ย เฮ้ยเอาเดี๋ยวมันโดนหัวไวเกินเมื่อกี้พลาดเลย
ใช่โป นี่เราเล่นเจอโปนะครับเนี่ย
โหเพิ่งรู้นะเนี่ยแบบ
เกมนี้ก็ อะไรเพิ่งรู้อะไรครับเพิ่งรู้อะไร
เพิ่งรู้ว่าพวกแรงแกนเนี่ยชอบเอาโปรมาแบกหรอไม่เข้าใจว่า
นี่แหละครับแกนนึกว่าจะแกนฝีมืออะครับผมแกนโปแบกหรือเปล่า
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้น่ะมันมีโปรเนียนนะโปรแบบบอกตำแหน่ง
ใช่ สมัยนี้โปเนียนมันเยอะครับโปเติมพวกนี้มันเยอะแต่ว่าพี่แต่ว่าในทีมเราอ่ะมันมีไก่เนียนเว้ยชื่อว่าอะไรไม่รู้
ใช่
X9 X9 อ่ะครับผมไก่เนียน
เอ้ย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 เอ็กนายอะไรนะอันนี้มันแคสตัวตึงพนมเปญแล้วนะรู้จักกระเป๋าดูปืนเนี่ยยิงหัว
X9 3 X9 3คนเขาก็อันนี้แหละครับผมไก่เนียนกันทุกคนละครับเนี่ย
อ้าวอันนี้คือแบบ
ผมครับแป๋มวัดดวงคนเลี้ยงไก่ครับเกมเนี้ย
ไม่ปกติน่ะปกติน่ะรู้จักไหมหลังไมค์ก็คือพี่โจแบบว่ามาช่วยผมหน่อยเอาแคทเอ็กนายตัวตึงมาหน่อยเอาคนตึงๆมาหน่อยนะมาช่วย
Surprise, motherfucker.
ผมหน่อยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย โป
เฮ้ยเฮ้ยโป
ชัดช็อตนี้ชัด
อีกแล้ว เฮ้ย
ช็อตนี้ชัดเลยพี่ต้องให้คนดูตัดช็อตเนี้ยครับไปส่ง GM แล้วนะครับเนี่ยมันชัดขนาดเนี้ย
เอ้า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเกินว่ะโปชัดๆแบบนี้น่ะโปเซฟช็อตนี้ไฮไลท์
โปเฮ้ยอย่างเงี้ยผมว่าเราต้องไปโชว์ตบโปแล้วเกมนี้เราวิ่งตายวงนะเกมนี้
รีบตายวงเหรอรีบเหรอ
ใช่ รีบเลยฟาวเลยฟาวเลย
ได้ไปเอาเปล่าใครจะวิ่งแข่งกับกันถ้าแบบใครตายเร็วเนี่ย
ผมพี่อะ
คนนั้นได้
เมื่อชาติที่แล้วผมเป็นแบบม้านิมังกรอะไรเงี้ยครับผมแบบ
มาดิ นั่นดูนั่น
วิ่งแลนแหวกกับมัวผมมาแชมป์กีฬาโรงเรียนนั่นเนี่ยครับ
ไม่พี่ล่วงก่อนหมูเนี่ยพี่ล่วงก่อนหมูเนี่ยดูเอ้าพร้อมกันเฉยโอ้
ทีหม
เอ้าทำไมเพื่อนตายก่อนวะ
ดแค่นั้นแหละ ฟื้นเร็วมาให้จงให้ใจเราเฮ้ยมันตีเอซุดป่ะพี่
เอ้ย ไซโอเฮ้ยจัดไปจัดไป
ตีเดี๋ยวตีเอซุดเจอตีชายชุดดำครับไปเพื่อนซื้อฟูเลยครับเกมเนี้ยเกมนี้ต้องไปเป็นทีมต้องไปเป็นทีม
มา เอ้ยไปทีมไปตรงไหนตรงไหนตรงไหน
เวลา คลิปเก่าๆเราอะชอบแพ้เพราะว่าเราเล่นแยกกันไง เราต้องเป็นแบบไม่เราต้องไปเป็นแบบวัยรุ่นนะพี่แบบ
มันอยู่ข้างหน้าเองน่ะมันอยู่ข้างหน้าเองน่ะแหละ
จากอะไรนะเจ้าถิ่นจะกลายเป็นเจ้าที่แทนนะครับต้องไปด้วยกันดิ
เออ มาแล้วมาแล้วมาด้วยกันแล้วมาด้วยกันแล้ว
มาดิวัยรุ่น
มาแล้ววัยรุ่นมาแล้ววัยรุ่น
มาแล้วไอ้ผม โอ้ยมันเจ็บเอา อู้ปล่อยมันซ้ำสมได้ไงเนี่ย ใส่เลยเพื่อนใส่เลยเพื่อนฟาวเลยเพื่อน ไหวพี่ไหว
ฮึบ
อู้ผมตัวเปิดในกลางโคโน่
เอา โอ้ดังมาก
กาเลตอยู่ไกลนะสไนมือสไนทีมเขาอยู่ไกลนะพี่ฟาร์มศพผมเลยพี่นี่ไงนี่ไง
ว่ายว่ายระเบิดระเบิดโอ้ยโอ้โห
โอ้โห อ้าวล่วงสอง
เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว
ไหวครับเชดลูสะบัดหัว
เออทุบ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 หน่อยโอ้โหสุดทันไหมเนี่ย
เอาเลยเพื่อนไหว
ทุบไม่ทันทุบไม่ทันข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ฆ่าได้ นี่ไงนัดเดียวขอแค่นัดเดียวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่เดียวนี่เดียว
เฮ้ย
เอาระเบิด ระเบิดระเบิดระเบิด
โอ
ระเบิด
้
เอา <laughs> โดนระเบิดตัว <laughs> บอกอย่าระเบิด <laughs> โอ้ให้ตายเถอะให้ตายเถอะ
เรียบร้อย ตัดเลยครับจวดไปเกมต่อไปเลย รู้แล้วครับทำไม เมื่อกี้แพ้นะครับผมเพราะว่าน้องๆอ่ะไม่ยอมกดไลค์กดแชร์นะไปกดไลค์ไปกดแชร์นะครับผมกดไลค์กดแชร์ เข้าใจไหมโจโจ้กดยัง
เออเออกดแล้วกดแล้วกดแล้วอ้าวจะกดได้ไงยังไม่ลงคลิปเนาะ
โอ เคตั้งใจเล่นตั้งใจเล่นหน่อยนะเกมเนี้ย
ได้เลยได้เลยได้เลยว่าแล้วเพราะคุณดูกดไลค์กดแชร์นี่เองเหอะ
ไป เราเกมนี้เราจะนิ่งเหมือนเดิมนะครับผมให้เขารู้ว่าเราแบบ มาแกล้งนะอะไรเงี้ยนะครับนี่มันมาละเฮ้ยมันตีเดิมไหมเนี่ยพี่ โอ้โหก็จะยิงโดนหัว ทีละนัดทีละนัด กดซุบเลยกดซุบเลยกดซุบเลย
เจ็ด <laughs> เจ็ดเจ็ดไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์หรือเปล่าเจ็ดเคเจ็ดเค
กดซุบเลยกดซุบเลย ซุบต่อเลยซุบต่อเลยซุบต่อเลย ประมาณ อีตึงมากครับชุดไฟสีหัวเมื่อกี้ไม่ธรรมดา
เชลูเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องจัดๆเลยอ่ะ
ผมว่าคนชุดไฟเมื่อกี้ตึงกว่าแคน X9 X9 อะไรนะ
เออเออเอออ้าวอะไรอะไรอ่ะ X9 มันตึงสุดแล้วน้องไม่รู้อะไรเลยสมัยเนี้ยน่ะ
แบบว่าพี่โจโจ้กระแดะไปเปิดแคน X นง X9 อะครับคนดูใครอยากให้พี่ไป test clan X9 ไปเกียนก็กดไลค์คอมเมนต์มาด้วยนะว่าอยากเห็นพี่ไปเกียน
เอาแน่นอน เกียร์ได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ
อู้ผมต่อหมดแคนนะครับวัยรุ่นต่อหมดแคนอะวัยรุ่น
เชลู จะอยู่ตรงนี้ไหมจะอยู่ตรงนี้ไหม
กดท่าเลยเราเกมที่เรากดท่าเลยเพื่อน
ตรงนี้ไหม อืม
พากดท่าเลยพากดท่าเลย เอ้ยเพื่อนได้ท่าใหม่ด้วยว่ะ
เชลู
ท่าแบบ ท่าแบบหมองูท่าแบบหมองูเมื่อกี้
เฮ้ยพร้อมกันด้วยนะประเด็นน่ะเฮ้ยมันพร้อมกันได้เหรอ
เอ้ยชุดไฟมันมาแล้วว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาสุดท้ายมันมาย่อมันมาย่อ มาย่อมาย่อเย
สวย็เพื่อน
ดเค เย็ดเค เอ้ยเอ้ยไอ้ไม่ยิงหรอไม่ยิงหรอยิงตายหมดนะยิงตายหมดนะ ยิงตายหมดนะยิงตายหมดนะมันออแอหรอออแอหรอ
Triple kill.
อุ้ย
ผมยิงมันดาวสองผมยิงมันดาวสอง
ไฮไลท์หรอไฮไลท์หรอเฮ้ยทีมมันมีคนหนึ่งออกตายนอกหมอกเหรอวะถึงต่อให้เราหรอ
เอ้ยไม่ใช่มันจะต่อให้เราคือเหรอนะเกินไปเป้า
งงอ่ะ เฮ้ยเกินไปเป้าเกินไปเป้ามันเรารู้ถูกสัตว์ไปเป้าวะ
เอ้ยเกมนี้เราตายวงเลยตายวงเลยเราตายวงเลยไม่ให้มันได้ตังค์ไม่ให้มันได้ตังค์วิ่งใส่วงเลยเรา
ตายวงเลยตายวงเลยไปไปไป เกินไปเกินไปว่ะ
ต้องเป็นวัยรุ่นทำอุปกรณ์นะพี่นะ ต้องแบบมานั่งอ้อมวงคุยกันกับเพื่อนอะไรเงี้ย
ได้เลย ได้เลยได้เลย
อย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลย
โอ้ โหวัยรุ่นอุปกรณ์นั่งก้มหน้าใส่กัน
ได้เวลาเอาจริงแล้วสิหวังว่าคนดูจะกดไลค์กดแชร์กันแล้วนะครับกดไลค์กดติดตามมันยังครับน้องๆอย่าลืมนะว่าเกมนั้นเราต้องไปกันเป็นทีมส่วนใหญ่เวลาเราแพ้ครับเราแบบไม่ชอบเล่นแยกกันนะครับชอบแบบแบบไม่ไปกันเป็นทีมเลยอะ
ไม่คนดูไม่กดไลค์กดแชร์กันไงก็เลยแบบแพ้ไง
เฮ้ยมันมาแล้วพี่เทียนฟ้ามันมาแล้ว
ระบบสมอง อู้เอาเรื่องว่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปผมไป ใจเย็นด้วยใจเย็นด้วยผมไปช้ากว่าเพื่อนนั่นน่ะผมกำลังไปอยู่ อุ้ยสไน อ้าว
อุ้ยคนละโดนคนละโดนละ
ได้ไหมอะ
First blood.
วางหนึ่ง เอาโอ้โห
ลงแล้วลงแล้วลงแล้วอุ้ย
เฮ้ยเอา
มาจากไหนวะโอ้ยข้างหลัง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 
ดึงได้ไหมดึงได้ไหม สวย
ข้างหลังสวยสวยระเบิดนะระเบิดนะ
โอ้โหกลางโลทัน
เออข้างข้างซ้ายข้างซ้าย
ได้พี่เจอละ
เอ๊ะเอ๊ะ ร้อยเพื่อนเจอ เออสวย เฮ้ย อุ้ยเพื่อนล้มเพื่อนล้มเฮ้ยเฮ้ยป้องแปง
อุ้ยเดี๋ยวผมไป
เองคนเดียว
Double kill.
เออ อาชูชู
หัวดิหัวดิอ้า
Kill.
เฮ้ยเกินว่ะ
มันไม่ไหวได้ไงวะกี่เกมมาครับเดี๋ยวเกมเนี้ยเจอแป๋มวัดดวงจับสไนนูหนึ่งภาคอีสานแล้วครับใช่ไหมครับทุกคน โหดกว่าโจโจ้อีกอะครับ
เชลู อ่า บางอาจบางอาจบางอาจพูดว่าโหดกว่า
โจโจ้ เขาแบบกระเดะจับสไนในสตรีมนะเห็นอยู่นะ เก็บล่วงเก็บล่วงเก็บล่วงชุดนอนนะเก็บล่วง
เฮ็ดลู
ซ้ายชุดนอนนะชุดซ้ายพี่ ได้เวลาฮีโร่ แปลงร่างไปแล้วพี่
มา
ไอ้ว่าผมตึงจัดอะบอกแค่นี้แหละ
มาแล้วไปฐานมาแล้ว
อยู่ห้อง เนี่ยอยู่ห้องนั่นเลย
โอ้มันอยู่ตรงนู้น
เอ๊ะเมื่อกี้ติดแดงนั่นน่ะ
เออสวยอย่างนั้นแหละ
มันจะมีอ๋อตรงนั้นยิง ตรงไหนวะพี่
ทางบ้าน
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วผมขอได้เปล่าผมขอได้เปล่า
มันไม่ไหวแล้วมันไม่ไหว
เฮ้ยมันตายวงนั่นน่ะ อู้มันตายวง
เรียบร้อย
มันยอมตายวงว่ะ
เรียบร้อยแล้ว รอมันกลัวเหรอเฮ้ย มันกลัวตีเราหรือเปล่า
ธรรมดาครับที่เราตึงสุดในเมืองไทยครับที่เราคือแบบจะเป็นเอาง่ายเลยครับแก๊งเราอ่ะแก๊งจอแจ๊ใช่ไหม
จอแจ๊ไอ้จอแจ๊
โอ้แก๊งจอแจ๊นะครับแก๊งจอแจ๊นี่แหละครับจะมารันวงการ YouTube แล้วครับมันถึงยุคสมัยพวกเราละ
แน่นอนอะจอแจ๊
เดี๋ยวเกมนี้ผมแบบบาเลตเดินเดินยัดเลยแล้วกันนะพี่
จัดไปจัดไป ให้มันแบบขยับตัวขยับเนื้อขยับตัวเลย
ไม่นะผมถ้าพี่รู้จักแบบ Pirates of the Caribbean ไหมไอโจรปลาหมึกกันไหม ไม่ขยับตัวนะผมขยับหัวใจไหมแบบเคลื่อนไหวหัวใจอะ แค่นี้ก็ไม่ตายแล้วครับ
เรียนรู้มันขึ้นข้างบน
นี่ตรงนี้หน่อย
ข้างบนนะข้างบนตรงเคนน่ะ หนึ่งตัวแล้วก็ฐานมันอีกหนึ่งตัว
สีฟ้ากับผมอ่ะพี่
เออพี่อยู่ข้างหลังยังอยู่
บนดาวแล้วใช่ไหมนั่นน่ะตัวมาร์กอ่ะ
ดาวแล้ว
นั่นไงระเบิดลอยเห็นมั้ยนั่น อ้าว โอ้บอกชุดนอนอยู่ตรงนี้ สวยเพื่อน
เรียบร้อยดาว easy
สวย
อะไรอะไรโจโจ้ยิงครับน้องต้องให้โจโจ้ซุปอีกแล้วโอ้โหเกินไปหรือเปล่า
พระเอกดาว โอ้ชุบ คุณชุบผมไม่ถึง2เกมหรอครับ ไม่ให้ผมได้โชว์โหดบ้างเลยหรอ
ไม่เลย
ให้ผมได้โชว์โหดกับเพื่อนหน่อยดีครับ
ไม่ไงเห็นไหมมันตึงอยู่แล้ว มันตึงอยู่แล้วมันตึงอยู่แล้ว
ทีมเขาไม่ให้ผมโชว์โหดเลยอะครับคุณดู
โอ้โห เอ้ยอันนี้มันแค้นตึงไงมันแค้นตึงไงมันก็เลยแบบโชว์โหดยากนิดนึงนะ เฮ้ยจัดไปปล่อยให้แป๋มวัดดวงไปคนเดียวก็พอแล้ว
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเดี๋ยวเกมนี้แป๋มวัดดวงไปคนเดียวครับให้คลิปมันลุ้นให้คลิปมันลุ้นให้คลิปมันลุ้นระทึกหน่อยครับคุณ
<laughs> เออเอาดิเอาดิเอาดิไหวเปล่าไหวเปล่า
เฮ้ยทางของพี่ไอ้น้องเกมเนี้ยพี่คนเดียวครับน้อง ไหวผมแบบสไนเดินแบบสไน
ไหวเปล่า
no scope อะครับไม่ต้องเล็งยิงสี่หัวเลย
เรียนรู้ ข้างบนบ้านมีให้ยิงช่วยไหมนั่นไง
ไม่จำเป็นครับคุณ
ยิงช่วยแล้วตัวหนึ่ง
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งเป็นไงแม่ผมดาวหนึ่งเหมือนกันผมดาวหนึ่งเหมือนกันครับ
ไม่ว่าแล้ว ช่วยใช่ไหมให้ช่วยใช่ไหม
ไอ้มาดึงพระเอกหน่อยดิมาดึงพระเอกหน่อย
จังหวะนี้ อ๋อต้องอ๋อดึงได้ต้องดึงว่ะ ดึงไม่ได้ว่ะมันอยู่ไหนวะไอ้นั่นน่ะ ดึงโง่ๆเลยยืนโง่ๆตัวเนี้ย
ยาเอ็กนายเขาก็เป็นแบบลูกน้องแป๋มวัดดวงอะครับเขาแบบรีบวิ่งมาหาลูกพี่ใหญ่เลยนะครับทุกคนก็ดูไว้นะ
เจโล ไม่น่าอะไรคุณดู
อย่ารีบ โอ้
เอ้า
บักชุดนอนอีกแล้วผมเจอแต่บักชุดนอน
เป็นอะไรอ่ะ ให้ชุบอีกไหมให้ชุบอีกไหม โอ้น่าจะไม่ทันแล้วว่ะ
ตายปะเนี่ยไม่ตายชุบได้ข้ามดิข้ามดิเจผมตายดิ
เอาโอเคชุบได้ชุบได้เอ้ยบอก
มาข้ามมันดิ
เขาอย่าเพิ่งยิงบอกเขาอย่าเพิ่งยิง
ตายเลยลูกน้องดีมากดีมากลูกกระจอก
เขาไปช่วยเพิ่งยิงให้แปมไปจัดการ
ได้เดี๋ยวผมขอเติมยาผมใส่เลยใส่เลยผมขอใส่เลยผมขอใส่เลยบักเนี้ย
บอกเขาดิ เออ เอาเนี่ยไปจะดูเอาว่ะแอร์เปล่า ได้เปล่า เชลู
เป็นไงเป็นไง ผม
มันล้อมหรือเปล่ามันล้อมยัง
มันอ้อมมันอ้อมมันอ้อมแป๋มวัดดวงครับแป๋มวัดดวงผมขอล้างตากับบักกันนี้ดิ
เออ เอาเดี๋ยว
ห้ามมาหลายเกมแล้วบักกันเนี้ย
พวกเราแค่แบบยืนคุมก็พอนะครับ เอ้ยเอาไง
ไป มาดิตัวแทง โอ้
เอ้ยบังอาจเกินไปหรือเปล่า เกินไปว่าเกิน <laughs> ล้างตา
เดี๋ยวคลิปนี้นะคนดูเขาว่าผมไม่หวนนะพี่
เออ
ผมโดดใส่มันจับเลย
เดี๋ยวไปส่องดูก่อนอ้าวเอาดิ
ได้ตัดกำลังได้แต่อย่ายิงมันดาวก็พอนะ
เออได้ จะดูให้เฉยจะดูให้เฉย
เดี๋ยวเตรียมบอกตำแหน่งเลยว่าอยู่ตรงไหนอะครับ เดี๋ยวผมจะเป็น
มันอยู่ทางเองนั่นแหละทางนี้มันไม่มาเอา
ผมไม่ตาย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 
เออรอดไป
ผมจะเป็นวัยรุ่น16อะครับเกมเนี้ย14อะมาดิ ผมรอซื้อโคโน่มาละ
เพื่อนมาไว้ให้แล้ว เฮ้ย
ร่วงหนึ่ง
สวยเลือดเองจะหมดแล้วนะนั่นน่ะ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงผม
นี่ไงจ่อยบอกให้แล้วอุ้ยเพื่อนยิงว่ะ
ร่วงหมดแค่นั้นแหละเป็นไง
ตึงเกินเฮ้ย ตึงเกิน ไม่ทราบว่ากินยาอะไรมาครับมันตึงเกินไปหรือเปล่าอันนี้เจอแรงตึงนะ
แป๋มวัดดวงโนหนึ่งภาคอีสานครับนี่แหละครับฝีมือไม่ได้มาเพราะแบบแอคไปแอคเพื่อนไปรัดเพื่อนนะครับ
หล่อ
เหมือนไอ้โจเซ่
เฮ้ยโจเซ่ MVP เฮ้ยฟุกหรือเปล่าไม่น่าจะฟุกนะน่าจะฟุกอันนี้ฟุกครับน้องๆฟุกครับ
เช็ดลู เดี๋ยวพี่จะโทรไปหาพี่โจก่อนนะครับทุกคน เอา ค้างสายเฉยอะครับโอ้โห
อ้าว
สวัสดีครับน้องฮัลโหลได้ยินพี่ไหม
ว่าไงใครน้องใครน้องครับใครยังไม่ได้น้องนะฮะ
อันนี้ ไม่อันนี้พี่แป๋มอันดับหนึ่งภาคอีสานเองอะราชาภาคอีสานโทรมา
อ๋ออันนี้คือราชานมจืดนะครับ สวัสดีครับว่าไงครับ
ฮะน้องนี่เหรอเป็นราชานมจืด
ใช่แล้วครับ
ไม่ใช่นะน้องเป็นราชาใต้โป่งไม่ใช่หรอ
ใช่แล้ว อ้าวน้องพูดอย่างนี้โจโจ้เสียหายนะ
เมื่อกี้อ่ะน้องโจโจ้อ่ะยังแบบมาขอให้พี่แป๋มไปแบกเลยแบบว่ามาแบกแทนโจโจ้หน่อยอะครับไม่มีปัญญาเล่น
เฮ้ยเฮ้ยเกินไปหรือเปล่าเมื่อกี้โจโจ้ใน
วางสายไม่อยากคุยครับ
นะ เอา
ตืดตืดตืด โอเคนะครับผมวัยรุ่น สำหรับคลิปวันนี้โอ้โห ก็แบบ ไม่ได้เล่น 4v4 นานนะครับไม่ได้ทำคลิป 4v4 นานฝีมืออาจจะแบบตกลงหน่อยนะครับไม่ได้มาแกล้งเน็ตหลุดนานเลยนะถ้าใครอยากให้มีเน็ตหลุด EP ต่อไปก็ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็ฝันร้ายเห็นเอ้ยอย่าลืมไปกด dislike ช่องพี่โจ้ด้วยนะครับผม ฝันร้ายเห็นผีวันนี้ก็เห็นผีครับ
Wake up, early mornings, late nights, hopping on a different flight. What's the meaning of life, ayy? Wake up.